สวัสดีนะครับผมวันนี้ Mongy Coffee Blend ของเราก็มาพบกับทุกคนอีกแล้วนะครับ กับส่วนผสมของกาแฟที่ดี กินแค่ตัวกาแฟก็อร่อยอยู่แล้ว แต่วันนี้ภูมิใจนำเสนอเลย น้ำจิงจูฉ่ายแท้นะครับ อันนี้ผสมด้วยกับน้ำผึ้งมะนาวด้วยนะครับผมดีต่อสุขภาพ จะเอามาผสมกับ Mongy Coffee Blend นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับชเวฟมะนาวโซดานะครับ จะกลายเป็น Lemon Splash อีก อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอ่าใช้กาแฟตัวนี้เนาะอ่าผมบดไว้แล้วนะครับผมนี่เลย อืม ลืมไปเลยนะครับผมว่าเราจะต้องวอร์มเครื่องสักครู่นี่ เซตอ่า อันดับแรกเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ ตัวของชเวฟมะนาวโซดานะครับผมช่วงที่รอเครื่อง โอ้โห ดูเลย ใส่ไปไม่เยอะนะครับผมเดี๋ยวใส่น้ำแข็งก่อนเดี๋ยวเรารอตัวกาแฟนะครับช่วงนี้อ้าวร้อนพอดีเลยนะครับผมอ่า ได้ละ กาแฟหนึ่งช็อตนะครับเหมือนเดิม นี่เลยนะครับผม โอ้โห หอมมากเลยนะครับหลายคนที่สนใจอยากจะนำ Mongy Coffee Blend ไปทานที่บ้านนะครับก็ติดต่อมาได้ตาม ไลน์ ไอ ดี นะครับที่ขึ้นให้นะครับผมอ่าโอเค ได้แล้วนี่เลยนี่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  โอ้โห อืม สวยมากดูสิครับสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูก่อน เวลากินนะเราต้องดูดตั้งแต่ ข้างล่างขึ้นข้างบนนะฮะเพราะว่าเวลากินแล้ว มันจะแบบว่าได้รสชาติของทั้งหมดหรือว่าเราจะผสมคนก็ได้อืม อร่อยครับผม นะมาถึงส่วนผสมที่สองนะครับวันนี้ภูมิใจนำเสนอตัวนี้เลยน้ำจิงจูช่ายนะครับผมแท้นะครับผมปลูกด้วยวิธีการออร์แกนิกนะครับจากสวนของน้องโอนะครับดูแลการผลิตอย่างดีเพราะว่าถือว่าเป็นคุณแม่ลูกอ่อนเนาะแล้วก็คัดสรรสิ่งที่ดีให้กับกลุ่มลูกค้าด้วยนะครับ อร่อยนะต้องแช่เย็นเขาบอกว่าก่อนกินเนี่ยก็เขย่าก่อนนิดนึงนี่ผมขอลองชิมกับตัวนี้เลย เป็นน้ำจิงจูฉ่ายที่ผสมกับน้ำผึ้งมะนาว อืม อร่อยครับ มีทั้งรสชาติของจิงจูฉ่ายน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวพร้อมกันหมดเลย ตัวนี้นะครับผมก็เลือกใช้ตัว Product ของ Full City นะครับผมเพราะว่าก็อยู่ในระดับการคั่วที่หลายๆคนชอบนะครับผมนี่ก็คืออยู่ระหว่างคั่วกลางถึงคั่วเข้ม ช่วงที่รอนะครับผมก็ต้องรินน้ำจิงจูฉ่ายก่อนเนาะนี่ใส่ไปก่อนนะครับ ประมาณ เศษหนึ่งส่วนห้าของแก้วเนาะอ่า หลังจากนั้นรอก่อนนะ อ่ะพอได้แล้ว นะครับผมเราได้น้ำชิงจูฉ่ายมาแล้วนะครับ เราก็ เอากาแฟเลยนะครับผมหนึ่งช็อตเนาะ อืม นี่เลย อืม ดูสิครับ สีสวยมาก นี่ มีส่วนของสีเขียวกาแฟด้วยนะครับผมนี่ หลายๆคนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมเลย นะอืม เวลาหลายคนที่ชอบกินกาแฟ น้ำผึ้งมะนาวเนาะอันนี้ก็จะเพิ่มคุณสมบัติแล้วก็ประโยชน์ด้วยจากน้ำชิงจูฉ่ายด้วยนะครับผมสุดยอดมาก รสชาติดีมากนะครับ ยังไงก็ฝากกับเพื่อนๆด้วยนะครับว่าคนไหนที่อยากจะได้กาแฟที่ดีนะครับก็ติดต่อกับ Mongy Coffee Blend แต่ว่าถ้าใครอยากได้ส่วนผสมที่ดีนะครับผมอยากชเวฟมะนาวโซดาก็ไปติดต่อได้ที่ร้าน สะดวกซื้อนะครับใกล้บ้านท่านนะครับผมหรือว่าอยากได้น้ำชิงจูฉ่ายนะครับผมติดต่อได้ที่น้องโอนะครับผมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับว่า Mongy Coffee Blend จะไป blend กับอะไรนะครับกาแฟดีที่คุณคู่ควรครับ